มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชัดเจนแล้วค่ะ 10,000 บาทสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ไหม มีคำตอบให้แล้ว หลังจากที่หลายคนสงสัยว่าเงินดิจิทัลเฟส 3 นั้นมีการเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่ ซึ่งล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผย จากการวิเคราะห์การแจกเงินรอบก่อนมีเพียง 5% ของงบประมาณ 1.9 แสนล้านบาท ที่ถูกนำไปใช้หนี้และเก็บออม แต่รัฐบาลต้องการให้เงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพ จึงต้องมีการปรับปรุงระบบให้รัดกุมมากยิ่งขึ้น การดำเนินโครงการดิจิทัลเฟส 3 การแจกเงิน 10,000 บาท สำหรับเฟส 1 และเฟส 2 ผู้ได้รับเงินสามารถถอนออกมาเป็นเงินสดใช้จ่ายได้ แต่ว่าเฟส 3 จะเป็นการแจกเงินผ่านระบบกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่ไม่สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้ค่ะ โดยจะกำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายได้ตามร้านค้าที่มีการลงทะเบียนไว้กับกระทรวงการคลัง และการใช้จ่ายรอบแรกจะต้องอยู่ภายใต้เขตอำเภอ ตามบัตรประชาชนของแต่ละคนเท่านั้นค่ะ ระบบใหม่ที่ต้องรู้เกี่ยวกับเงินเฟส 3 ความปลอดภัยระดับสูงในการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน เชื่อมต่อกับธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งรองรับการใช้งานกลุ่ม รูปแบบการใช้จ่ายยืนยันใช้ผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้นอยู่ระหว่างการทดสอบระบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุด มุ่งเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระบบ กำหนดสำคัญนะคะสำหรับดิจิทัลเฟส 3 การจ่ายเงินไตรมาสที่ 2 ในปี 2567 เมษาถึงมิถุนาประชุม สรุปรายละเอียดและภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 สถานะปัจจุบันอยู่ระหว่างการทดสอบระบบ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ